คูน้ำตรงนี้เลยอ่า Elephant in the jungle อ่า look ชิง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 ว่ายน้ำมาค่ะ ตัวอะไรคะ
อะไรครับ
ว้ามอันนี้อันนี้ก่อนดูดูนี่ก่อนว้ามว้ามตัวอะไรคะ
ลูก
ตัวนี้อะไรคะ
นี่
อุ้ยขอโทษค่ะ
ดูที่ดูอะไรตัวอะไร
ตัวอะไรคะ จอ
ตัวอะไรนะคะนี่คะ
ตัว
ตัวเค
จระเข้นั่นเองค่ะจระเข้ alligator alligator crocodile จระเข้นั่นเอง คนนี้เขาก็ชอบว่ายน้ำนะ เขาว่ายน้ำอยู่ในไหนคะ
ในน้ำเก่ง
อยู่ในน้ำใช่ในแม่น้ำเลย alligator คนนี้ก็ชอบว่ายน้ำอ่า แล้วมีใครอยู่ในป่าอีกนะ คนนี้ดีกว่า
อะไรลูก
คนนี้ ใช่ คนนี้ก็มีเขาด้วย
อะไร
ตัวอะไรคะ
ตัว
Who knows ใครรู้บ้างคะ A deer เขาคือกวาง
อืม
กวางนั่นเอง Look at horns ดูที่เขาก็สิเขามีเขาแบบนี้ด้วยนะ horns deer deer เขามีเขาด้วยเป็นกวางนั่นเองเขาชอบวิ่งอยู่ในป่าเหมือนกันค่ะ ให้เขาวิ่งไปหาพี่แป๋วเลย โอเค อ่า แล้วมีตัวต่อไปใครรู้จักตัวนี้บ้างนะ Giraffe ทำไมถึงรู้ว่าเขาเป็นยีราฟล่ะคะ
น้องเนรู้จักไหมคะ
เห็นตรงไหนคะ How how do you know it's giraffe รู้ได้ไงว่าเขาเป็นยีราฟคะ
น้องแพนรู้จัก ไหม อะไรยาวนะ
Long โอเค long neck คอ ยาวๆนั่นเองวันนี้เราจะไปไต่บนคอของเขาด้วยนะ You may climb up on giraffe's neck ใครอยากขี่คอยีราฟบ้างวันนี้
แล้ว
ใครอยากขี่คอยีราฟบ้าง
เนอยากขี่เปล่า
ตายมันเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอคะ อ่า ให้ยีราฟอยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่ตายหรอกค่ะ ใช่ค่ะ และคนต่อไปค่ะ หมาอะไรคะ ม้าอะไรคะ ม้าลาย เก่งมากเน่ The zebra ม้าลายนั่นเอง ว้าว ดูสิเขามีลายอยู่ข้างๆด้วยนะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเน่ เน่
ทุกคนนะวันนี้มีม้าลาย แล้วก็มียีราฟช่วยกันโทรดังๆเลยนะ
ต้อง
จระเข้ใช่ค่ะดีกว่าเข้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวอะไรคะ
กวาง
กวาง แล้วก็ แล้วก็
อะไรลูก
ตัวนี้ค่ะ
elephant ช้าง
Elephant Elephant ช้างนั่นเองเขาอยู่ในป่าหมดเลยวันนี้ถ้าเราเข้าไปในป่านั้นเราใช้กล้องส่องทางไกล
ช้างน้อย
use the binocular you see the animal
อยากส่องเดี๋ยววันนี้มี
จะเจอเจ้าสัตว์ต่างๆด้วยจะมีให้ทุกคนเลยโอเคไหมคะ แต่ต้องตั้งใจฟังนิทานนะ
นี่ฟังนิทานก่อนนะ
โอเค อ่า bye bye Jack bye bye ฟังนิทานนะนะคืนนี้นะ โอเค story time ฟังนิทานกันดีกว่าค่ะ I have a story พี่แป๋วทำอยู่ใต้เครื่องเสียงค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you ขอบคุณค่ะ What could it be? Sit right down and look and see. Today พี่มาก่อน has got you a story. พี่มาก่อนมีนิทานเล่าให้ฟังค่ะแพงๆ Bring มาช่วยพี่มาก่อนเล่านิทานหน่อย อย่าเพิ่งไปค่ะ อย่าเพิ่งไปค่ะนั่งก่อนค่ะ Look in the woods, in the woods, in the woods. นั่งก่อนครับ นั่งก่อนครับ อ่า เรามาดูกันดีกว่า
โหนแล้วโหน
เก่งมาก
เดี๋ยวให้ไปโหนแป๊บ
โอเค วันนี้นะ พี่มาก่อน thinks giraffe พี่มาก่อนพี่ว่าจะเป็น giraffe ก็ได้จ้าฮูตัวอะไรครับใช่ค่ะ มาดูกันดีกว่า กวางนั่นเอง